สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> มันมืด ตอนนี้ตีห้า ตีห้ายี่สิบห้าแล้วค่ะ เดี๋ยว จะเตรียมตัวเพื่อขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เย็น แล้วก็ <laughs> เมื่อยนิดหน่อยค่ะ โอเค เดี๋ยวเตรียมตัวก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้จุ๊บกำลังจะขึ้นไปบริเวณยอดเขาเหมนนะคะ ฝนตกค่ะ ไปดูกัน ไม่รู้จะเห็นทางหรือเปล่านะ แต่ก็คือ ตามเข้าไป โอ้ยลื่นลื่นลื่น เดินไปทางนู้น โอเค เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเก็บบรรยากาศด้านบนนะทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างลื่นนะคะ ขออนุญาตเก็บกล้องก่อน นี่ทุกคน เริ่มสว่างแล้ว ไปค่ะ ฟึบ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน พร้อมไหม พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวจุ๊บจะ ดูพร้อมกัน แป๊บนึงนะ ทุกคน ดูแค่ตรงนี้กันนะ 1 2 3 โห สวยมาก อ๋อ จะร้อง สวยมาก โอเค ขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะ
เก็บกระเป๋าแล้วลุยไปเลย เส้นทางใหม่รออยู่ไม่ต้องกลัว ป่าเขาและแม่น้ำเปิดใจเราในทุกอย่างก้าวมีสิ่งใหม่เสมอ ออกไปเที่ยวโลกกว้างใหญ่เดินลุยป่าสัมผัสแสงแดดที่สดใส แม้จะเดินทางลองพังในทุกก้าวก็เจอเพื่อน
สวยมาก สดชื่นสุดๆค่ะ ใครมีโอกาส จุ๊บอยากให้ลองมานะคะ คุ้มค่าค่ะ โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปข้างล่างกันดีกว่านะ แต่ว่ามีอีกมุมหนึ่งเมื่อกี้ตอนขึ้นมามันเห็นใช่ไหม จุ๊บเลยอยากให้ทุกคนได้เห็นด้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลหมอกเหมือนกัน สวยมาก อย่าลืมนะคะ ใครมีโอกาส อยากให้มาค่ะ มากันเยอะๆนะทุกคน โอเค เรามาบ๊ายบายยอดเขาเหมนกันค่ะ แล้วเดี๋ยวจะลงไปด้านล่างกันนะคะ ไปเก็บของ แล้วก็ไปกินข้าวเช้ากัน ตอนนี้ จะ6 โมงแล้วค่ะ ไป บ๊ายบาย บ๊ายบาย ยอดเขาเหมนไว้มีโอกาสจุ๊บจะมาเที่ยวใหม่นะคะ บ๊ายบาย ไปข้างล่างกัน ค่ะ เดี๋ยวจุ๊บกะว่าจะเดินย้อนไปตรงบริเวณดูพระอาทิตย์ ตกดินกัน เพราะว่าประมาณ150 เมตรเอง 175 เมตร ประมาณนี้อ่ะไป เราไปดูกัน เพราะว่าเมื่อวานอย่างที่บอกคือจุ๊บไม่ได้มานะคะ เพราะฝนตกนะ ไป เราไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะทุกคน ไป ลืมถ่ายดูนี่ทางก็จะประมาณนี้ ก็ ส่วนใหญ่จะเป็น อะไรนะ รากต้นไม้ สวยมาก รากต้นไม้แบบ น่าจะแบบอายุหลาย ปีมากค่ะทุกคน ไปค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะ พอเราขึ้นมาใช่ไหม ก็จะมีป้าย ก็คือชูพระอาทิตย์ จุดชมพระอาทิตย์ตกกับพระอาทิตย์ขึ้นคนละทางอ่ะ เราจะไปอีกประมาณ 175 เมตร เมื่อกี้เจอน้องตี้ค่ะ น้องตี้บอกว่าฝั่งนู้นสวย ไป ขึ้นไป ไปเลย ตุ้ม สวยจริงทุกคน <laughs> เหมือนเราเดินอยู่ในป่าแบบดึกดำบรรพ์ ไปค่ะ อีกนิดนึงจะถึงจุดชม พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะ ไป โอนค่ะ ตอนนี้จุ๊บจะถึงบริเวณชมพระอาทิตย์ตกแล้วนะ แต่ก็คือ พระอาทิตย์ตกก็มีพระอาทิตย์ขึ้นเหมือนกันทุกคน สวยมากดูนะ นี่ทัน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  สวยนะ ไปค่ะ ไปกันต่อเลยหน่อยหนึ่ง <laughs> สวยสุดๆ มากัน มากัน <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อเนาะ ค่ะคือสรุปยังไม่ถึงนะ 175 เมตร <laughs> ไปค่ะ ไปกันต่อเลยอีกหน่อยหนึ่ง นี่ ทางเดินก็จะประมาณนี้ใกล้เคียงกันค่ะ มี รากต้นไม้แล้วก็เป็นดิน ชุ่มฉ่ำ เพราะว่าเมื่อวานฝนตก หรืออาจจะเป็นเพราะว่า บริเวณนี้อาจจะเป็นป่าดิบชื้นอยู่แล้ว น้องอาจจะชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลานะทุกคน อ่ะ ไปค่ะ ถึงแล้ว มีแต่ทะเลหมอก <laughs> หมอกเยอะจริงฝั่งนี้ หมอกเยอะมาก ทุกคน สวยมากค่ะ แล้วก็ พระอาทิตย์ขึ้นเราก็ดูได้นะ แท้แดม สวยสุดๆ ไปค่ะ ดื่มด่ำกับธรรมชาติแป๊บนึง ไปค่ะทุกคน ตอนนี้ 6:38 แล้วเราลงข้างล่างกันดีกว่านะ ไปหาข้าวกินกัน น่ะจุ๊บ <laughs> ลืมถ่ายบรรยากาศบริเวณรอบๆจุดบริเวณลานกลางเต็นท์ให้ดูนะคะ ก็อย่างที่บอกคือที่นี่ลานกลางเต็นท์จะพื้นที่กลางเต็นท์ค่อนข้างจะน้อยค่ะ แนะนำถ้าใครมาเนาะ นอนเปก็ดีค่ะ นี่ ไปดูนี่คือ จุดบริเวณลานกลางเต็นท์นะคะ ฝนตกชุ่มฉ่ำเปียกแฉะกันหมด นี่ เห็นไหม ไปที่เต็นท์เอ้ย เต็นท์อีกแหละ ไปที่จุดกลางเต็นท์ เฮ้ย เฮ้ย งง ก็จะประมาณนี้ทุกคน ถ้า ก็จะกางเต็นท์นะคะ แนะนำให้รีบขึ้นมาไวๆนะ แต่ถ้าผูกเปก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะต้นไม้เยอะค่ะ ไปจ้า นี่ เต็นท์จุบเอ้ย จุดกลางเปจุบ นี่ จุบ ไป โอเค เดี๋ยว อุ่น กับข้าวก่อน กินข้าวเช้ากัน แล้วก็จะได้เก็บของ แล้วก็ เปลี่ยนเสื้อผ้า เก็บเต็นท์นะคะ แล้วก็จะลงกันเนาะ เช้าๆจะได้ไม่ร้อนเนาะ ค่ะทุกคน ตอนนี้ 8:12 แล้ว จุ๊บเก็บ เปเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาบ่ายที่กลางเปกันก่อนนะ โอ๊ย บ๊ายบาย จะไม่อะไร ลานกลางเต็นท์ยอดเขาเหมน ไว้มีโอกาสจุ๊บจะมาเที่ยวใหม่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวรีบลงข้างล่างกัน เพราะมีความรู้สึกว่ากลัวจะเจ็บเข่า เดี๋ยวเดินช้า เดี๋ยวคนอื่นรอเนาะ อ่ะ ไปข้างล่างดีกว่า ค่ะทุกคนลงจากยอดเขาเหมนกัน ตอนนี้อ่ะ 8:23 อะค่ะ ค่อยๆลงเพราะว่ากลัวเจ็บเข่า เดี๋ยวพอเจ็บเข่าแล้วก็จะเดินช้าแล้วเดี๋ยวเกรงใจคนอื่นเนาะ แล้วก็ดูกันค่ะว่าเรา พอดีด้านล่างอะค่ะ ที่ลงทะเบียน เขามีน้ำตกด้วย เดี๋ยวเผื่อได้เล่นน้ำตกอ่ะ ไปจ้ะ ปุ๊บ ปุ๊บ ไป ทุกคน ปุ๊บ ลื่นนะเนี่ยลื่นนะเนี่ย โอ๊ย อะไรของผมครับเนี่ย เอ้ย หน้าทิ่ม ปีน <laughs> เมื่อวานปีนขึ้นมาวันนี้ต้องปีนลงกลับไปค่ะ ไป ค่อยๆค่อยๆตัวนี้ต้องค่อยๆหย่อนตัวลงไปนะทุกคน อุ๊บ ตอนนี้จุ๊บลงมา500เมตรแล้วค่ะจากจุดลานกลางเต็นท์นะ เหนื่อยแต่ก็ชอบไปกันต่อ ทุกคน อีกนิดเดียวก็จะหลุดจากบริเวณที่เป็น หินปะไม่แน่ใจอาจจะมีอีกนะไปค่ะไปกันต่อ ไง แต่ก็มา โอ้ย ฮึบ ไป ไปค่ะ ลงกันต่อ ไปทางนี้แล้ว โอ้ย คนค่ะ ตอนนี้ 9:35 จุ๊บเดินมาครึ่งทางแล้วค่ะ เย้ เหลืออีก 1.4 กิโลจะถึง เนิน 99 นะ บ๊ายบาย ไว้มีโอกาสจุ๊บจะมาเที่ยวใหม่นะคะ ไปค่ะ ไป ไป ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ 10:17 แล้ว จุ๊บ ใกล้ถึงจุด สตาร์ทแล้วค่ะ อีกนิดนึง แล้วก็ทุกคน ฝากด้วยนะ ใครมาเที่ยวธรรมชาติอย่าลืมเอาขยะกลับไปด้วยนะ ไม่น่ารักเลยค่ะ นะ โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อเลยอีกนิดเดียวก็จะถึงทางลงแล้ว ไป ทางนี้ go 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 ไป อีกนิดเดียว <laughs> ทุกคน ตอนนี้ 10:24 ค่ะ จุ๊บมาถึง จุดเริ่มเดินของ ยอดเขาเหมนแล้วนะ ชัน แล้วก็ชัน แล้วก็ชันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบริเวณนี้จะมีน้ำเย็นๆมาให้เรา กินหรือเปล่าค่ะ ไปค่ะ อีกนิดเดียว จะถึงแล้วไปเลย ไปกันเลยค่ะ เรามาบ๊ายบาย เส้นทางศึกษาธรรมชาติยอดเขาเหมนกันค่ะ นี่ บ๊ายบาย ยอดเขาเหมนไม่มีโอกาส จุ๊บจะมาเที่ยวใหม่นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจุ๊บจะหลอก ไม่ใช่หลอกสิ เดี๋ยวจุ๊บจะชวนเพื่อนๆมาด้วยนะ ไปค่ะ กลับกัน ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำตกคลองจังกัน แล้วก็ หิ้วมาม่าไปกินด้วย <laughs> เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่แล้วค่ะ เขาบอกเอาลงไปกินข้างล่างได้ แต่ต้องเก็บขยะขึ้นมานะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปหามุมดีๆในน้ำตกกันดีกว่าค่ะ หน้ามันจะใกล้ไปหน่อยนะ ก็คือจะเป็นบริเวณน้ำตกคลองจังนะ แล้วดูเด็กๆเล่นน้ำ กำลังมองว่าน้องจะกระโดดน้ำแน่เลย ไปดู เฮ้ย โดดน้ำเหรอ โดดน้ำเหรอ น้ำลึกไหม เคยโดดไหมอะ เคยโดดหรือยัง อ่ะ โอ้ยเก่งมาก เก่งมาก โอ้ยเก่งมาก เด็กๆ ไปค่ะไปกินมาม่าก่อน เด็กๆเก่งมาก <laughs> ค่ะก็เมื่อกี้เด็กๆอะโดดน้ำข้างล่างใช่ไหมเดี๋ยวจุ๊บกะว่าจุ๊บกินมาม่าเสร็จเดี๋ยวจุ๊บจะเดินตามน้องไปด้านบนด้านบนก็เล่นน้ำได้ค่ะแต่ว่าเมื่อกี้ถามแล้ว ลึกแบบ สุดแขนเหมือนกันก็เลยไม่อยากเสี่ยงนะคะก็เลยเดี๋ยวไปนั่งแช่ข้างบนดีกว่าค่ะโอเคเดี๋ยวขอรีบกินมาม่าก่อนนะจะได้รีบไปเล่นน้ำกับเด็กๆนะ จะบอกว่าก็บริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะตรงนี้คือจะมีร้านขายของนะก็ถ้าลงจากยอดเขาเหมนค่ะก็สามารถมากินที่นี่ได้เลยนะคะทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะมีมาม่ามีขนมนู่นนี่นั่นหลายอย่างค่ะลองมานะ รีบกินดีกว่าจะได้รีบไปเล่นน้ำกันเพราะตอนนี้มันจะเที่ยงแล้วค่ะเดี๋ยวพี่เมาส์กลับมาก็พี่เมาส์จะไปส่งที่สถานีรถไฟนะโอเครีบดีกว่าจ้ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปหาจุดเล่นน้ำกัน มีถึงข้างบนเลยนะ จะไปดูว่าตรงไหนแช่ได้บ้างนะคะ ไป ก็แช่ได้เกือบทุกจุดแหละค่ะ เอ๊ะเด็กๆไปไหน เด็กๆในที่นี้มันถึงจะมีน้องที่ นั่งรถคันเดียวกันมาค่ะ ไม่รู้น้องเล่นน้ำตรงไหนกันนะ เดี๋ยวไปดูก่อน นี่ไงเจอแล้ว เล่นน้ำเดี๋ยววางของก่อน อันนี้คือน้องๆที่นั่งรถกระบะมาคันเดียวกันนะคะ ลง YouTube นะ
ลงมาลงไปนะคะ
ลง
มาได้ไหม
<laughs> ลงเลย
ลงมาเลย
เมื่อกี้นึกว่าพี่แก้วใส่แว่นนี่ นี่
นะคะเย็นสบาย
เย็นสบายค่ะ
เรียบร้อย
อ่ะฮะอาบตรงนี้กันเลยเหรอ
ใช่ มันมีห้องเดียว
อ๋อ โอเค
เราจุ่มน้ำแล้วก็ขึ้น
โอ้โห
รองเท้าอาบน้ำของพี่เลยนะ จะมีปลาต่อ ปลาแล้วค่ะดีมาก ระวังใครก่อนอะ โดนมาก็แบบ
อันนี้มาจาก คืออะไร
เรื่องประมาณระหว่างเรามันยุ่งค่ะ ตรงแบบของปลาละนิดอ่ะ
จริงๆหนูอยู่คนนึง
พัดจนได้
อ๋อ อยู่ในเมืองอ๋อเจ็ด
ทำอะไรไม่ แสดงว่า แต่เป็นบริษัทที่ก็อยู่แถว สอนทางรอดที่ไหนคะ
ค่ะ เก่า ที่อันนั้นอยู่ในเมือง
แล้วทาน
แค่ต้องพัก
แค่ต้องพักหนึ่งที่จริงมันต้องมาลงตั้งแต่ตอนที่เราเดินเสร็จอะตอนนั้นอะจะแบบชื่นใจมาก
อันนี้มันจะมีปลา
มาบอกเนี่ย ตกใจเลยสบู่นะ ได้
อาบน้ำตรงนี้
ใช่อาบน้ำตรงนี้แหละ
อาบน้ำตรงนี้เลย
เยอะแยะในห้องน้ำไม่หรอ
ใช่
เฮ้ยพี่ก้าลงมาแล้ว
บ้านสวย
เก่งมากมาอาบน้ำแล้ว
เดี๋ยวอะไรเอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยอาบค่ะ
เข้ามาไม่ห้องเดียว
มาอาบน้ำเร็ว
มาเร็ว น้องเด็กๆโดดน้ำตรงนู้นโอ้โหบุ้มบุ้มแล้วที่เอาไงดีวะเอาไงดีวะ สารลึกขนาดไหน พวกคือแทนมันต้องเหมือนโค้ง อะไรนะ ถ้าหมายเลือดมีที่แบบไม่น่าโดนอันนี้ก็เป็น
ว่ายน้ำเป็นไหม
พอได้อะพอได้อีกอะ
ร้อน ต้องไปนั่งฝั่งโน้น
เอาจริงๆทุกคนข้างบนอ่ะขึ้นไปได้อีกแหละแต่ว่า ตอนนี้มันเที่ยงแล้วค่ะเดี๋ยวก็กะว่าเล่นน้ำตรงนี้แล้วก็ จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เดี๋ยวจะกลับนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่เมาส์ไปส่งที่สถานีรถไฟนะเดี๋ยวขอเล่นน้ำอีกแป๊บนึงนะคะทุกคน นี่ฟังผมเลยเหรอ ค่ะก็บ๊ายบายน้ำตกกันน้ำตก คลองจังไว้มีโอกาสจะมาเที่ยวใหม่นะคะบ๊ายบายไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะ โอเคไปขึ้นกลับกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะทุกคนก็ตอนนี้ บ่ายโมงสองนาทีนะคะพอดีว่าเมื่อกี้พี่เมาส์บอกว่าจะรอประมาณ บ่ายสอง ค่ะค่อยไปกันนะเดี๋ยวจุ๊บจะเอาไม้ trekking ไปล้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูน้ำตกด้านบนกันนะเพราะว่าเรายังมีเวลานะคะ ไปกันดีกว่าเดี๋ยวจะแพนกล้องให้ตั้งแต่ตอนลงน้ำตกเลยนะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ถือของกินเยอะไงก็เลยทำให้ไม่สามารถถ่ายได้นะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะ คนก็จะเยอะๆหน่อยนะทุกคน ไปจ้ะเอาไม้ trekking ไปล้างกันพร้อมกับไปดูบรรยากาศน้ำตก คลองจังด้านบนกัน เพราะว่าจุ๊บไม่ได้เดินไปดูไงเมื่อกี้ ไปเลย มันก็จะประมาณนี้ฟุบฟุบฟุบ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ เย็นสบายมาก ใครมีโอกาสนะคะถ้าไม่ได้มาเดินเขาเหมนนะทุกคนก็แวะมาเที่ยวน้ำตกได้อ้อแล้วก็ลืมบอกพอดีจุ๊บเห็นป้ายค่ะ ตอนออกมาค่ะก็คือถามพี่เมาด้วยนะคะ ยอดเขาเหมนนะจะเปิดเฮ้ยไม่ใช่จะเปิดสิจะปิดให้ขึ้นนะคะ ประมาณวันที่15กรกฎาคมถึง15ธันวาค่ะเขาจะปิดให้ขึ้นนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงฤดูฝนค่ะก็คือจะไม่มีการขึ้นยอดเขาเหมนนะทุกคนโอเคเราไปดูน้ำตกกันดีกว่า นี่ อยู่ทางนู้นเลยไป ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศน้ำตกใกล้ๆกันนะคะ ด้านบนของน้ำตกคลองจัง ยังมีเวลาอีกหน่อยนึงค่ะเมื่อกี้มี <laughs> ก็ปิดคลิปไปแล้ว นี่ทุกคน ดู เปียกค้างเก่งเปียก เป็นอย่างนี้นะคะ สวยมาก ดูไหม 1 2 3นี่ทุกคนสวยจริงๆ อ่ะ เรามาบ๊ายบายน้ำตกคลองจังกันดีกว่าค่ะ โอเค บ๊ายบายน้ำตกคลองจังไว้มีโอกาสจุ๊บจะมาเที่ยวใหม่นะคะบ๊ายบายครับบ๊ายบาย ค่ะ ก็ถ้าจะให้รีวิวยอดเขาเหมนนะคะ จะบอกว่าทางค่อนข้างชันค่ะ ถามว่ามือใหม่เดินได้ไหมมือใหม่เดินได้นะ ก็คือค่อยๆเดินนะคะ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมายอดเขาเหมนนะคะ เขาจะเปิด ไม่ใช่เขาจะเปิดสิ เขาจะปิดตั้งแต่ 15 กรกฎาคมถึง 15 ธันวาของทุกปีนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงฤดูฝนเนาะเขาก็จะปิดไม่ให้ขึ้นยอดเขาเหมนนะ ก็ยังไงใครมีโอกาสแนะนำอยากให้มานะคะ โอเค นั่นเดี๋ยววันนี้ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องตะลอนตะลอนจุ๊บจุ๊บเพื่อเป็นกำลังใจในการพาเที่ยวครั้งต่อไปด้วยนะ ส่วนรอบหน้าจุ๊บจะพาทุกคนไปที่ไหนฝากกดติดตามด้วยนะ ฝนก็จะตกโอเค วันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเจอกัน